siamphonedotcom ฉลองครบรอบ 11 ปี ด้วยกิจกรรมมอบของขวัญส่งท้ายปีมังกรทอง แจกรางวัลใหญ่ iPhone 5 โดยมีผู้เข้าร่วมสนุกมากกว่า 2,000 คนตลอดระยะเวลากว่า 4 สัปดาห์ของกิจกรรม ซึ่งมี 2 กิจกรรมหลักๆ ดังนี้ กิจกรรมแรกคือการแจกเสื้อยืดสยามโฟนวาระ2รางวัล โดยเลือกจากผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเว็บไซต์สยามโฟน และกิจกรรมที่ 2 คือการตอบคำถามสะสมคะแนน เพื่อร่วมลุ้นเป็นเจ้าของ iPhone 5 ซึ่งวันนี้เราจะมาจับฉลากเลือกผู้โชคดีที่จะได้เป็นเจ้าของ iPhone 5 กันนะคะ
คุณธีรพัฒน์ รัตนวงศ์ จังหวัดบึงกาฬครับ
สำหรับรายชื่อผู้โชคดีท่านอื่น ที่ได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดสยามโฟนจำนวน 52 รางวัล ซองใส่นามบัตรแบล็คเบอร์รี่จำนวน 2 รางวัล แฟลชไดรฟ์ Samsung Galaxy S3 จำนวน 1 รางวัล และรางวัลอื่นๆ สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ apps.siamphone.com/11